สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ ยี่ห้อ Acer รุ่น P1163 นะครับสำหรับสเปคของ Acer P1163 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 17,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับตัวนี้ Contrast Ratio สูงทีเดียวนะครับ 17,000 ต่อ 1 นะครับตัวนี้เปลี่ยนหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่ใสปิ๊งเลยนะครับ ถ้าในโหมดปกติก็จะได้ 5-6,000 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าในโหมด Eco ใช้ได้ถึง 10,000 ชั่วโมงนะครับตัวนี้สำหรับ Acer Projector P1163 นะครับมีช่องต่อ HDMI นะครับซึ่งผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ HDMI ให้ความคมชัดสูงสุดแล้วก็ VGA ก็รองลงมานะครับให้ความคมชัดสูงเช่นกันนะครับต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ VGA ตัวนี้ S Video ตัวนี้ต่อวิดีโอนะครับจากเครื่องเล่น DVD หรือกล่องดิจิตอลทีวีนะครับตรงนี้ VGA out ตรงนี้เป็น Audio in นะครับนำสัญญาณเสียงเข้าไปในนี้ใช้ลำโพงในตัวได้ตัวนี้เป็นรีโมทที่แบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับรีโมทนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็เลื่อนเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะใช้เราก็ค่อยเลื่อนออกมาก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูสภาพทางด้านหน้านะครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ สภาพทางด้านหน้าก็สวยงามนะครับตัวนี้รองรับระบบภาพ 3D นะครับเป็น DLP Projector รองรับ ระบบภาพ 3 มิติด้วยนะครับแล้วมีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับนี่ครับมาดูโลโก้นะครับมี โลโก้ HDMI แล้วก็ 3D Ready นะครับ HDMI 3D เป็น DLP Projector นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับกำลังจะทดสอบโปรเจคเตอร์ Acer นะครับรุ่น P1163 ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer Projector P1163 ครับ เอาละครับ Acer P1163 ตัวนี้นะครับมาทดสอบกันเลยครับพร้อมแล้วก็เปิดเครื่องทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับว่า 3,000 ลูเมนของ Acer จะแน่สักแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนหลอดใหม่ใสปิ๊งเลยครับตัวนี้ครับ รอสักครู่นะครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วผมก็จะได้เปิด เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับยี่ห้อดูนนะครับนี่ครับผมใช้ ดูน Media Player นะครับในการเชื่อมต่อกับ Epson Projector P1163 นะครับตัวนี้สเปคนะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้ ไปดูชั่วโมงหลอดกันนะครับหลอดใหม่ใสปิ๊งเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะกดเมนูให้ดูหลอดนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับชั่วโมงหลอดครับเดินมาดูใกล้ๆกันครับ ชั่วโมงหลอดศูนย์เลยครับ เปลี่ยนหลอดเดิมทิ้งไปนะครับหลอดใหม่0 ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector P1163 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนของเจ้า Acer นั้น จะแน่สักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับรอให้ดู HD เรา บูตเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เพิ่งเปิดเครื่องขึ้นมามาแล้วครับโน่นแล้วครับ มาดูกันเลยครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนจะแน่สักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยครับ 3,000 ลูเมนครับ มาดูกันเลยครับ 3,000 ลูเมนครับ นี่ครับดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดครับ ดูกันเลยครับสุดยอดครับ
The past isn't dead.
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer P1163 นะครับ Acer Projector ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับดูลำแสงครับ โอ้โหสมกับเป็นที่หลอดใหม่จริงๆครับสมกับการเปลี่ยนหลอดใหม่เข้าไปครับหลอดเก่าโยนทิ้งไปครับใส่หลอดใหม่เข้าไปใสกิ๊บครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูภาพครับ นี่ผมเปิดไฟไว้หนึ่งหลอดด้วยนะครับด้านหน้านะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ หลอดใหม่ใสปิ๊งครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับสำหรับ Acer ตัวนี้ P1163 นะครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากจริงๆสุดยอดครับ
James Bond.
น่าประทับใจเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหสุดยอดครับ
To make the
น่าประทับใจทีเดียวครับสำหรับ Acer ตัวนี้นะครับ
be a little tidier.
ดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาครับตัวนี้รองรับระบบ 3D ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
What is it?
He's going to kill millions.